Random Perk Challenge
เอาเลยแล้วกัน วันนี้นะครับ จะมาท้าทายฝีมือนะครับ จะเอาตัวใหม่มา random perk กันเลย ก็เดี๋ยวมาสุ่ม perk กันนะครับ ก็สุ่มทั้งหมดสามครั้งเหมือนเดิม ว่าจะได้ perk อะไรสำหรับตัวใหม่นะ The Knight นะครับ The Knight นี่ไม่ใช่ The Nightmare The Knight อัศวินอะอัศวินรัตติกาล โอเค ครั้งแรก โอ้โห perk หัวจะปวด ถ้าได้ perk แบบนี้จริงๆ คือ คือกุมขมับเลย โห เอา เอาอันนี้เลยได้ไหม เอาอันนี้ เดี๋ยว <laughs> ดีนะมันเจิมก่อนนะสัมผัสสยอง คือมึงจะมาทุกคลิปไม่ได้จริงๆนะ อุ้ย ชนะแล้ว อันนี้ชนะแล้ว Shadowborn win เลย perk God โห เซตออร่าเหรอ สาม perk นี่ออร่าหมดเลยนะ แต่ก็คือแค่มี Shadowborn นี่คือชนะเลย อันนี้คือ perk God ที่สุดแหละ คือแบบ ยังไงก็ win น่ะ เออ ผมก็จัด perk เรียบร้อยนะครับ ก็คือ Shadowborn ก็คือเราจะเพิ่มมุมมองในการมองเห็นกว้างขึ้นนะครับ ส่วน perk ที่สองก็คือเสาขาว แขวนแล้วเมื่อมี Survivor มาดึงก็จะเห็นออร่านะครับ แล้วก็ บาร์บีคิวก็เมื่อแขวนก็จะเห็นออร่าของ Survivor ที่อยู่ในระยะไกลนะครับ ส่วน perk ที่สี่ก็คือกระทืบเครื่องแล้วก็จะเห็นออร่าของ Survivor นะครับ ถ้าอธิบายประมาณรวบๆเร็วๆรวบรัดก็จะประมาณนี้ กาละครั้งหนึ่งฮะ มีอัศวินคนหนึ่งนะครับ จุตินะด่านฟาร์มนะ บ้านทอมสัน เออ มาแล้ว มุมมองโคตรกว้าง ก่อนอื่นเลย เราจะเอาลูกน้องเนี่ยไปพังประตู ปึ๊บ อ่า จะได้ไม่เสียเวลาไปพังเอง จากการที่เล่นมาหลายตา การเล่นคน การเล่น killer ตัวนี้ก็ค่อนข้างช่ำ วิ่งไปไหนวะ น่าจะอยู่บ้านเล็กไหม เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันกระทืบวะ ไม่ได้กดกระทืบ ไม่ได้กดคลิกซ้ายซะหน่อย เอ้า ฉีกไปเลยเหรอ What เชี่ย ของจริง จากหน้า โดนละ ลูกน้องเราน่าจะตีไม่โดนฮะ แล้วเราก็น่าจะไล่ไม่ทัน เพราะฉะนั้นนะ เราก็ไม่ควรเอาเวลาไปลงเล่นนะครับ เราไม่ควรเล่นกับไฟ What ไอ้พวกนี้นี่ อย่ามาเล่นกับไฟได้ไหม ร้อนๆจะไม่ดีนะ ระวังจะไม่ปลอดภัย ไอ้ตัวนี้มันเทสดีว่ะ ความรู้สึก ไม่ธรรมดา เฮ้ย ไอ้ตัวนี้เทสดีจริงๆนะเนี่ย ดูดิ ดูจากการที่เขามองหลังแล้ววิ่ง เหลียวมองเล็กน้อย เป็นไง เฮ้ย เอาละ กูโดนละ และเซต perk แบบนี้ ไม่ perk ไล่ เอ้ย เทสดีนะเนี่ย ทำไปเล่นไป แต่มันขอบ map ไงเพื่อน อืมมันก็ต้องโดนแล้วหรือเปล่าเขาจะฉีกอ่ะ โหต้องรีบบีบเขา ต้องรีบเดินไปดัก แน่ฉีกขึ้น ต้องดักซ้ายบน ยังไงก็ไปซ้ายบนแน่ นั่นไง ฉันคิดไว้แล้ว วิ่งแบบไม่หยุด โดนไหมเนี่ยลูกน้องเฮ้ย อืม ไอ้ตัวนี้มันเทสดีว่ะ มันวิ่งขอบแมปเลย ยื้อเวลา หลอก สวย คือเมื่อกี้ถ้าแบบว่าเป็นมุมมองปกติน่าจะตีไม่โดนไงแต่ว่าเรามี Shadowborn ไงทำให้เราตีไกลขึ้นซึ่งมันไม่เกี่ยว มีคนรอช่วยเห็นชัดเลย เดี๋ยวแขวนคนนี้ก่อน เอ้ยมันถอนเสา ไอเวนี่แล้วทันไหมเนี่ย ถึงหรือเปล่าโหเสาขาวมาไม่ได้ใช้ ไอ้นี่มันวอนจริงๆถ้าหลุดนะกูจะไปไล่มึงเลยกูสัญญา โอ้โหเครื่องข้างบนหรือเปล่า ปั่นเยอะมากเลยเครื่องข้างบนอ่ะผมไม่ไปแล้วกัน โอ้เครื่องนี้ก็เยอะ อืมเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้ กลับไปซ้ำแล้วกัน ต้องรีบเอาให้ตายอ่ะ แล้วมันถอนเสาด้วย ข้างบนจะเสร็จซ้ายบนจะเสร็จ กดดันละกูกดดันละ ห้าวตัวเทสดีตายได้ นี่แน่ ไปฮิวก่อนแล้วกันเสียเวลาฮิวหน่อย ไม่สนใจแล้วเขาปั่นก็ปล่อยไปก่อน วิ่งไปบล็อก กระทืบเห็นออร่าไปก่อนแล้วกัน นี่ไงกูสุ่มได้ perk ดีไง กูมีแบบ นี่ คมดาบสองแฉก กระบวนท่า ปานอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้คิดคิดไม่ทัน เยี่ยมมากครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นเม็กมาถอนเสาแล้วก็มีตัวนี้ถอนเสาแสดงว่ามีคนถอนเสาถึงสองคน ดักก่อนแล้วกัน กระทืบเห็นออร่า โอเคอุ้ยมันฉีกไปได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวจริงปะเนี่ย เฮ้ย เวอร์เชี่ยนี่แม่งเวอร์เกิน ไม่โดนแน่เลยวะ ต้องปล่อยใหม่โอเคไล่เครื่องแล้วกัน โดนชับ ขอทืบเครื่องก่อนนะครับ ไม่ทืบแล้วกัน มันน่าจะกลับไปช่วยอ่ะ ต้องปล่อยติดไปเลยช่างแม่งแล้ว เราไม่มี perk ที่มันแบบระเบิดปะทุหรือว่าอะไรเงี้ย ไปโซนเครื่องก็เสียเวลาเปล่าซ้ำดีกว่า อะไรคือจะเอาบอลโล่เหรอเออ นี่ รอบอลโล่เหรอ โมลิเลยแล้วกัน มีแทงหลังหรือไม่มีไม่สนใจแล้ว ฮึบ ไฟจี้คอ แล้วก็ชับ นี่ จำไว้ อย่ามาเล่นกับไฟ โห ไอเครื่องนั้น เดี๋ยว ไอเครื่องนี้ปะวะที่จะติดอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ คนละเครื่องกัน เหลือสามเครื่อง โอเค นี่แน่ อุ้ย จะติดแล้วเครื่องนี้ ทัน อย่างเงี้ยทัน ทืบ วันชับ ฉีกไม่ได้ โอเค ปา skill ดักเลยแล้วกัน แล้วเราก็ไปดักทางนั้น เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เอาอย่างนี้ได้อยู่ อย่างนี้สวยเลย อย่างนี้เกมเป็นของเราแล้ว อันนี้เข้าทางเกมเราจะจัด อุ้มเลยแล้วกัน เดี๋ยวแม่งมีลูกเอก แต่ไม่น่ามีนะ เอาจริงก็ ทำให้เครื่องมันระเบิดด้วยแหละ ใช้เวลาให้คุ้มค่านะ น่าโดนไล่อยู่นานนะ เผลอก็ล้มด้วยน่ะ ล้มปะวะ มั่นใจในลูกน้องตัวเองเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เอ้า ทำไมลูกน้องหายอ่ะ เอ้า อืม วิ่งไปแตะ ถ้าวิ่งไปแตะก็เสียบอลโล่นะ โอเค ปล่อยลูกน้องไล่เลย อุ้ย จะกลับมาอุ้มซะหน่อยยักษ์ปักเลยเหรอ เดี๋ยว อีกคนไปไหนวะ น่าจะล้มนะ เชื่อในแบบว่าพลังของลูกน้องเรา เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ อย่างงี้คือเซอร์เขามาเก็บธงปะ เก็บธงแล้วลูกน้องจะหายปะวะ ใช่ ฉีกไปแมสหมู ขึ้นไปซ้ายบนแน่เลย ยังไงก็ใช่ ไปไหน ไม่มีที่ไปแล้ว นี่แน่ หลบทัน จริงเพราะว่า เพราะแบบเรามี perk Shadowborn ไง perk ที่ god ที่สุดในเกมเนี้ย คือ perk ที่แบบเป็น perk เทพเจ้าอ่ะ ทำให้เราแบบมองนี่แบบกว้างขวางอ่ะ ทำให้เห็นแบบว่าอะไรได้ชัดขึ้นนะ มองเห็นความจริงว่ะ ที่เธอไม่รักอ่ะ เดี๋ยวมึงหลุดได้ยังไงเนี่ย เวอร์ วิ่งไม่มองหลัง เอ้ยมองนิดนึง มองวะ นี่แหละมันก็อยู่กันตรงนี้แหละเดี๋ยวมึงรออันนี้ก่อน skill กู ไม่ต้องถึงมือกูหรอก แค่ลูกน้องกูก็พอ เฮ้ยฉีกหมดแล้ววะ เอออย่ามึงฉีก อยู่หลังแมสแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยว ในที่สุดก็ถึงเวลาหอยพวดสินะ ไปอ้วนจงกีทาทัพไปไล่มันซะ ไล่มันมาเสิร์ฟถึงกูซะ อย่าให้ฉันต้องออกลงเอง มามอบซะน้องนี่แน่ ทำได้ดีมาก ก็จบแล้วนะครับก็ อุตส่าห์พูดจะพูดปิดคลิปแล้วเมื่อกี้ มันก็เป็นเพราะ perk Shadowborn ไงถ้าจะพูดอีกที นี่ ส่งลูกน้องมาดูหน้ามันก่อนก่อนตาย ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับ